สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พิมจะมาสอนวิธีการกดเงินสดจากตู้เซเว่นแบงก์กันนะคะ ครั้งนี้เราจะใช้บัตร Youtrip ของ K-Bank กดเงินสดออกมากัน โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆเลย เริ่มต้นก็กดไปที่ International Card นะคะ แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทย หลังจากนั้นเราก็เสียบบัตรไปที่ตู้นะคะ และก็กดเป็นเมนูภาษาไทยอีกครั้ง กดไปที่ปุ่มถอนเงิน และก็กดยืนยันได้เลยค่ะ พอมาถึงหน้านี้ก็กดข้ามได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็กดรหัสพินที่เราตั้งมาจากไทยสี่ตัว และทำการกดยืนยัน กดเลือกจำนวนเงินที่ต้องการถอน หรือจะระบุจำนวนเงินที่จะถอนออกมา เสร็จแล้วก็กดยืนยันอีกที ก็รอรับใบเสร็จบัตรแล้วก็เงินที่เราถอนนะคะ จะเห็นว่าใบเสร็จพิมพ์เป็นภาษาไทยให้ด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอยติดตามคลิปถัดไปของพิมพ์ จะพาไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่ฟุกุโอกะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ